แรกใส่ลูกดัดชุรีนิดนึงโอเค เอาพร้อมเตรียมตัวนะ นี่ พอบอกสลิมพร้อมพร้อม เอามาพร้อมจัดเต็มนะครับสลิมพร้อม เฮ้ยมันยังไม่ได้ลูกดัดอ่ะเอาเยอะๆหน่อยสลิมพร้อม ดีมากนี่ถ้าเป็นลีกจุฬาเขามีเด้งด้วย
นี่หลีกเก่าฝั่งนี้เลยทางนี้เลยหลีก
เขามีเด้งหลังด้วยพร้อมนี่เอานี่แปลว่าเขาลีกเก่าจริงเนี่ยดูนี่ ใครเอ็นได้เยอะแปลว่าสมรรถภาพเราดี
อ่า
เอา สลิมพร้อม
พร้อม
นี่3 4สลิมถ้วย5 บาท อร่อยกว่าไม่มีเหลือ มีให้เลือกหลายสีมีให้เลือกหลายสีรวมมิตรก็มีรวมมิตรก็มีเอากี่ถ้วยดีครับ รอบเมื่อกี้เป็นรอบตัวอย่างขออีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อม3ขอแรงๆขอแรงๆขอแรงๆขอแรงแบบเยอะๆเยอะๆพร้อมเตรียมตัว ขอแรงๆนะรอบนี้นะสลิมพร้อม เอวต้องมาเอวต้องมาพร้อม
แอนอีก
พร้อม3 4สลิมถ้วย5 บาท อร่อยกว่าไม่มีเหลือ มีให้เลือกหลายสีมีให้เลือกหลายสีรวมมิตรก็มีรวมมิตรก็มีเอากี่ถ้วยดีครับ โอเคครับปรบมือดังๆครับผม เฮ้ยกินไงทำไมโดนหลายรอบจัง เราโดน เตรียมตัว เตรียมตัวนะเต้นแรงๆด้วยนะครับรอบนี้เขาเรียกว่าเต้นให้สุดนะฮะอย่าหยุดนะฮะอย่าหยุดพร้อม เขาบอกว่าลีดพร้อมทำท่าเหมือนพี่คอนเน่พี่ตาต้านะครับลีดพร้อม อย่างนี้
Come on, go. Let your body move to the music. Hey, hey, hey. Come on, go. Let your body go.
3 4อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บให้มันตรงตรงปากหอมหน้าดมแล้วก็หนูแปรงฟันเอาดมแล้วอะไรดิวอะไรดิวอะไรดิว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 อะไรดิวอะไรดิวอะไรดิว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 ขอบคุณมากครับ